สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ลุง Somsri Chomtee ก็จะมาอวยพรปีใหม่ วันนี้ก็วันที่1เดือน1 67แล้ว ขอให้ FC ทั้งหลายนะก็อวยพรให้ FC ทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูได้มีดังต่อไปนี้มีความสุขนะฮะ ในวลีขึ้นปีใหม่ขออวยชัยทุกท่านให้สุขี ขอให้มีเงินทองและมั่งมี ปราศจากโรคาพาธใดๆกิจการงานก็เจริญก้าวหน้า ไร้ศัตรูมีแต่มิตร มวลหมู่มาหา ขอให้จิตใจปีใหม่ได้ช่ำชื่นในอุราของทุกคน เราเคยเป็นคนโมโหโกธาตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ก็ เป็นคนมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นคนสงสารคนนะเป็นคนเกื้อหนุน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อมนุษยชาตินะ เพราะว่ามนุษย์และสัตว์โลกของพวกเราก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกันในการเป็นอยู่ ใครมีพอมีเงินทองพอมีข้าวของที่เหลือกินเหลือใช้นะก็แบ่งสรรปันส่วน โดยเฉพาะยิ่งให้แก่เด็กนักเรียนซึ่งผู้จะต้องเล่าเรียนศึกษาเด็กๆนะ ก็ขอให้ทุกท่านนะมีความสุขมีความเจริญนะปีใหม่นะร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคาพาธใดๆนะเจริญก้าวหน้าในที่การงานเจ้านายรักเจ้านายหุ้มหอม เพื่อนฝูงรัก พ่อแม่รักรักพ่อแม่ น้องๆรักรักน้องๆพี่ๆรักนักพักพี่ๆลักษณะนี้เป็นต้นนะ เอาละก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญทุกคนนะสวัสดีครับ